รวมรถมือสอง jk สวัสดีค่ะ รถเก๋งราคาประหยัดนะคะ ซึ่งคันนี้นะคะไม่ได้ประหยัดแต่ราคาค่ะ ใช้ดีด้วยนะคะ แนะนำเลยค่ะทุกท่าน รถ Toyota Soluna หยดน้ำนะคะ รถยนต์ปี ศูนย์สอง เกียร์ออโต้นะคะ เชื้อเพลิงน้ำมันล้วนค่ะ แอร์เย็นภาษีไม่ขาด ช่วงล่างดี เครื่องดี แม็กดีค่ะ พร้อมขับขี่วิ่งได้เลยนะคะ ในราคา สามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สามารถเจรจาต่อรองกันได้ค่ะ กระจกปรับข้างไฟฟ้านะคะ รถภายในสวยค่ะ สีสันก็ใช้ได้ไม่น่าเกลียดนะคะ แต่ก็ตามอายุนะคะ นี่เป็นสภาพของภายในนะคะทุกท่านเป็นรุ่นของหยดน้ำแล้วนะคะ ปี ศูนย์สอง นะคะ ปรับข้างไฟฟ้าได้ค่ะ สามหมื่นเก้าพัน บาทไม่แพงนะคะ สนใจดูรถแถวดอนเมืองค่ะ ติดต่อนัดล่วงหน้านะคะ อัปเดตสถานะของตัวรถกันก่อนนะคะ เพื่อความสะดวกทั้งสองฝ่ายสำหรับวันนี้แอดมินต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ